สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ วีแมน เคยเอาแอปนี้มาแนะนำแล้วก็เคยเอามารีวิวแล้ว ก็เป็นเกมที่เล่นเกมนะ เป็นเกมที่เล่นเกมแล้วก็สะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของ วีแมน ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้า บาท ใครที่ยังไม่มีนะคะแล้วสนใจอยากจะเล่นลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนเมนูอื่นๆ เมนูหลักๆของเขาก็จะอยู่ในหน้าแรก เอ่อ บางคนถามว่ามันจะมีการถอนที่เป็นธนบัตรสีเขียว แล้วก็การถอนที่เป็นเหรียญทอง สีเขียวจ่ายไหม สีทองจ่ายไหม อ่ะเดี๋ยวขอเล่นตรงนี้ให้ผ่านก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปบอกว่ามันเป็นยังไง คืออย่างที่เรารู้ๆกันค่ะว่าแอปเนี้ยการถอนเงินของเขามันจะมีสองอย่างก็คือธนบัตรใช่ไหมอ่า คืออย่างที่บอกในคลิปที่แล้วค่ะ ถ้าใครจำได้คือหนูก็พูดตลอดเลยว่าเออถ้าเกมไหนที่มันมีการถอนอยู่สองอันที่เป็นธนบัตรแล้วก็เอ่อเหรียญทองให้เราเลือกถอนยอดที่เป็นจำนวนเงินน้อยๆอ่ะอันนี้ผ่านด่านแล้วนะอ่ะประมาณนี้อันนี้คือการเล่นเกม ถามว่าทำไมถึงให้ถอนที่เป็นยอดน้อยๆก็คืออันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยคือยอดที่กดถอนมาล่าสุดนี่นะบันทึกการถอน สิบสี่บาทแปดสตางค์อันเนี้ยเขาจ่ายแต่ถ้าเป็นสีเขียวตรงเนี้ยโอกาสจ่ายอ่ะมันน้อย มันน้อยจริงๆน้อยมาก ก็แต่ถ้าเราอยากจะลองอยากจะลองเล่นดูไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะจ่ายหรือไม่จ่ายอยากจะลองศึกษาดูก็ได้แต่ว่าพี่ว่ามันไม่จ่ายไงก็เลยไม่ได้ค่อยพูดถึงธนบัตรสีเขียวเท่าไหร่ที่จะเน้นมากที่สุดก็จะเป็นเหรียญทองการถอนเงินของแอปตอนนี้นะคะถอนเริ่มต้นอยู่ที่ห้าบาทเมนูอื่นๆถ้าใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้หลักๆของเขาก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะแค่เล่นเกมแล้วก็ไปดูภารกิจต่างๆซึ่งภารกิจที่จะให้ดูก็จะเป็นภารกิจที่เขาจ่ายด้วยเหรียญทองนี่นะอันเนี้ยจะได้มากกว่าธนบัตรสีเขียวนะจ๊ะก็ประมาณนี้สำหรับการมาพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับ วีแมน ใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ